สามเคล็ดลับอยู่กับตัวเองอย่างไรให้ชีวิตรุ่งเรือง สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะ ก็เหมือนวันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองต่างๆนะให้ชีวิตรุ่งเรืองขึ้น มีเรื่องเกี่ยวกับวิธีขายของออนไลน์ก็มีฮะ วิธีหาเงินออนไลน์ก็มีครับ วิธีทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จก็มีนะ มีหัวข้อเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ผมพูดเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ก็อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ มีคลิปทุกๆวันเลยฮะ สำหรับวันนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการที่ทำให้ชีวิตของคุณได้รุ่งเรืองนะฮะ ปกติแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้นะว่า เอ้ย ทำไมชีวิตของฉันบางทีก็รุ่ง บางทีก็ร่วงนะ หรือว่าบางทีก็ร่วงอยู่ตลอด เอ๊ะ มันเป็นยังไงทำไมแบบว่าควบคุมชะตาชีวิตไม่ค่อยได้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย คุณ ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ครับ แต่แน่นอนมันไม่มีแบบว่าชีวิตใครที่แบบว่าเรียบอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ว่าเรียบอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ในสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยนะฮะ มันอาจจะเป็นแบบว่าขึ้นๆอย่างเงี้ย เหมือนหุ้นตกอ่ะ อ่า บางทีคุณอาจจะหุ้นตกก็ได้นะ หรือว่าคุณกำลังขึ้นขึ้นขึ้นปุ๊บแล้วก็ตกฟวาบลงมาแบบว่า อยู่นุ่นข้างล่างพื้นเลยนะ ผมพยายามจะให้คุณเป็นอย่างนี้ฮะ อย่างน้อยที่สุดก็อยู่อย่างนี้หรือว่าขึ้น พยายามจะไม่ให้ลง นะ เดี๋ยวคุณดูเลยละกันครับว่า เอ๊ะ มันทำได้ยังไงนะ แล้วผมรับประกันว่าถ้าคุณตั้งใจทำเนี่ย เป็นแบบที่ผมบอกแน่นอนครับ ชีวิตรุ่งเรืองครับ ผมจะทำแบบนี้ให้คุณดูนะครับ ก็คือ เราต้อง แบ่งชีวิตนะ ออกเป็นสาม สามมุมอย่างนี้นะครับ ก็คือสามด้าน ที่เป็นเกี่ยวกับตัวเองทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ในด้านแรกนั้นน่ะ นะครับ ผมจะให้เป็นในด้านของ เอ่อการ บำรุง ร่างกาย อ่าแล้วก็พวกอวัยวะต่างๆเนี่ยนะ อ่าด้านที่สองเนี่ยผมจะให้เป็น ด้านเกี่ยวกับการบำรุง จิตใจครับ อ่าด้านที่สี่เนี่ยผมจะให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบำรุง ปัญญาฮะให้คุณสังเกตทั้งสามส่วนสาม อ่า สามมุมมันเป็นตัวของตัวเองมันเป็นตัวของคุณเองทั้งหมดนะอ่าทีนี้เนี่ย จุดสำคัญคือถ้าเมื่อไหร่คุณทำให้มันสมดุลได้ นะครับทั้งสามเหลี่ยมนั้นน่ะ ชีวิตคุณยังไงก็รุ่งเรือง อ่าให้คุณสังเกตฮะคนส่วนใหญ่เลยทำไม่ครบทั้งสามแบบ นะฮะเออบางคนฮะ ไม่จัดการเรื่องร่างกายเลย นะครับร่างกายก็กินของไม่ค่อยดีนะฮะเอ่อแล้วก็ไม่ไม่ออกกำลังกายนะอ่าปกติเดี๋ยวผมเขียนก่อนละกันนะครับว่าปกติบำรุงร่างกายและอวัยวะเนี่ยก็จะแบ่งไปด้วยเกี่ยวกับ การทานอาหารใช่ไหมครับทานอาหารที่ มีประโยชน์ นะครับครบห้าหมู่ ใช่ไหมครบห้าหมู่ก็มีอะไรก็ตามนั้นแหละนะ คาร์โบไฮเดรตมีอะไรฮะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน เกลือแร่วิตามินพวกนี้นะครับวิตามินเกลือแร่พวกนี้ห้าหมู่นะแล้วก็ต้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายนะครับแล้วก็พักผ่อนถูกไหมพักผ่อนเพียงพอนะครับ แค่บำรุงเอาไอ้ร่างกายหรือว่าอวัยวะพวกนี้ นะครับก็ทำได้ไม่ค่อยดีแล้ว นะอ่าทีเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องของบำรุงจิตใจล่ะฮะ อ่าบำรุงจิตใจเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสติ นะครับการสำรวม เอ่อสำรวม รวบรวมสติรวบรวมสำรวมเอ่อรวบเอ่อสำรวมแล้วก็รวบรวมสมาธิพวกนี้นะครับเพื่อที่ให้ตัวเองนิ่ง นะให้ตัวเองนิ่งนิ่ง แล้วก็เวลาเจอปัญหาอะไรมาก็จะได้แบบว่าไม่ต้องตื่นเต้นนะดีใจก็ไม่ต้องดีใจจนแบบว่าโอ้โห แบบว่าโลกทั้งใบเนี่ยไม่เคยมีใครดีใจขนาดนี้มาก่อนเลยประมาณนี้นะครับ <laughs> หรือว่าบางทีเสียใจก็เสียใจแบบว่า โลกต้องจำอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าโลกต้องจำคือเสียใจแบบเป็นเดือนเป็นปีก็ยังเสียใจอยู่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับบำรุงจิตใจนะบางทีก็ต้องไปทำความสำรวมไปนั่งสมาธิ ไปอะไรก็ตามอ่ะนะที่ทำให้จิตมันนิ่งขึ้น นะฮะอ่าทีนี้ถ้าเป็นบำรุงปัญญานี่คืออะไรฮะบำรุงปัญญาก็คือ คุณต้องเรียนรู้ไงครับ อ่าบางคนเรียนรู้โดยโดยใช้อะไรฮะอ่านหนังสือ นะอ่านหนังสือเยอะๆนะครับบางคนเรียนรู้ด้วยประสบการณ์อ่าประสบการณ์ตัวเอง อย่างเงี้ยนะหรือว่าบางบางคนเรียนรู้ด้วยตอนเนี้ยเหมือนแบบคอนเทนต์คอนเทนต์ที่ผมสอนตอนเนี้ยนะครับก็คอนเทนต์ฟรีๆเดี๋ยวนี้มันเยอะนะ เห็นไหมฮะ ก็ได้ทั้งสามอย่าง คุณคิดดูครับ คุณทำได้ทั้งสามอย่างหรือยัง นะถ้าเกิด คุณ คิดว่าแบบใดแบบหนึ่งมันขาดคุณก็ทำซะเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องบำรุงร่างกายก่อนนะครับแล้วถึงจะบำรุงจิตใจได้นะบำรุงจิตใจแล้วค่อยบำรุงปัญญาไม่ใช่ เพราะในหนึ่งวันฮะในหนึ่งวัน คุณทำได้ พร้อมกันทั้งสามอย่างนะบำรุงร่างกายก็ทำได้ ใช่ไหมครับบำรุงจิตใจคุณก็หาเวลา นะบำรุงปัญญาคุณก็หาเวลา นะแบ่งเวลาให้กับตัวเองอันนี้ไม่ใช่คนอื่นแล้วนะเป็นของตัวเองทั้งหมด แล้วเมื่อคุณทำได้ให้คุณคิดดูมันเกิดอะไรขึ้นล่ะโอ้โหร่างกายก็แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะเอ่อแต่จะบอกว่าไม่เจ็บไม่ป่วยเลยก็ไม่ใช่อะแต่ว่าก็เจ็บป่วยน้อยนะครับ เอ่อบางคนบำรุงร่างกายอย่างเดียว โดยการออกกำลังกายแต่ทานอาหารไม่ดีอวัยวะข้างในมันก็ไม่ดีถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นมันมันต้องทั้งอวัยวะภายในภายนอกก็คือร่างกายทั้งภายในภายนอกนั่นเองนะครับจิตใจก็ดีนิ่งๆนะฮะดูแล้วสงบเยือกเย็นนะเยือกเย็นไหมหรือว่าเออสงบแบบสงบจิตใจแล้วกันเยือกเย็นมันดูเหมือนแบบ ไม่มีความรู้สึกยังไงไม่รู้นะ <laughs> คือจิตใจสงบนะฮะแล้วก็บำรุงปัญญานะโอ้โหแบบว่าดูแล้วเหมือนปราชญ์ดูแล้วลึกซึ้งนะครับเอ่อก็มีความรู้อะไรพวกเนี้ยโอ้โหอันนี้ครบครันแล้วนะครับผมรับรองว่าชีวิตยังไงก็รุ่งเรืองอะ รุ่งเรืองแน่นะเอ่อดูลักษณะเนี่ยก็คือถ้า เอ่อเป็นพนักงานแล้วทำอย่างนี้ก็คือเป็นพนักงานระดับระดับสูงได้เลยนะ ใช่ไหมจิตใจก็ดีร่างกายก็แข็งแรงพร้อมลุยงานเสมอนะปัญญาก็ดีคิดอะไรก็ออกอย่างเงี้ยถ้าเป็นพนักงานก็เป็นพนักงานระดับสูงนะเออถ้าเกิดทำกิจการของตัวเองอยู่ก็ เอ่อสามารถทำให้กิจการรุ่งเรืองได้เพราะว่าพลังกายมันสูงมากๆชีวิตรุ่งเรืองสุดๆและถึงแม้ว่าคุณอยู่ในวัยเรียนและฟังคลิปนี้อยู่นะครับคุณก็จะแบบว่าเรียนดีสุดๆอะนะรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนดีแล้วก็เอ่อและถึงแม้ว่าคุณอยู่ในวัยที่สูงอายุแล้วหรือว่าสวแล้ว คุณก็จะอายุยืนแน่นอน นะถูกไหมร่างกายก็ดีทั้งภายนอกภายในสมองก็ดีจิตใจก็ดีใครทำก็ชีวิตรุ่งเรืองนะครับสามเคล็ดลับนี้จำไว้เลยนะครับก็แคปหน้าจอไว้เพื่อที่จะได้ไปใช้และเป็นประโยชน์นะครับก็โชคดีทุกคนนะครับชีวิตรุ่งเรืองทุกคนนะครับ เป็นยังไงครับ สามด้านนะมุมสามเหลี่ยมมันต้องทำร่วมกันทั้งหมดนะฮะ ทำอันใดอันหนึ่งมันก็ชีวิตก็ไม่รุ่งเรืองนะหรือว่ามันรุ่งเรืองก็รุ่งเรืองเหมือนอย่างที่ผมบอกบางคนเนี่ยไม่ทำทั้งสามอย่างเลยนะครับจิตใจก็ไม่บำรุงร่างกายก็ไม่บำรุงปัญญาก็ไม่บำรุงแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมบอกหุ้นตกฮะ หุ้นตกลงไปเรื่อยๆเลยจะติดดินเลยนะอันตรายมากนะครับยังไงก็ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังหุ้นตก <laughs> ชีวิตนะฮะเออชีวิตเหมือนหุ้นตกเนี่ยนะฮะก็รีบทำแบบที่ผมบอกนะเออใช้เวลาแต่ละวันน่ะให้มัน balance ทั้งสามด้านครับแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ปัญญาที่เพิ่มขึ้น แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนเองนะฮะ ชื่อว่าเงินมาง่ายๆนะครับ เริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายง่ายด้วยวิธีการขายของออนไลน์ สูตรลับ Marketing ที่ทำตามได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังแถมโบนัสพิเศษคลิปสอนฟรี สิบเจ็ด คลิป มูลค่า เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ เขียนโดยผมเองครับ วรัทภพ รชตนามวงษ์ ยูทูบเบอร์ที่ทำคลิปขายของออนไลน์ยอดวิวรวมใน YouTube มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ ดังนั้นผมทำคลิปเกี่ยวกับขายของออนไลน์เนี่ยมีคนดูเยอะที่สุดอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยคุณเชื่อมั่นได้เลยว่า เล่มเนี่ยนะครับจะทำให้คุณได้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะ แต่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะ เอาไปปุ๊บแล้วก็ทำเลย มันก็เพิ่มขึ้นภายในเวลาไม่แค่ไม่กี่วัน อ่ะ รีบรับหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะครับ แจกฟรีนะ ที่จริงแล้วเนี่ยมูลค่าปกเนี่ยสามร้อยห้าสิบ บาท แต่แจกฟรีนะครับ แถมโบนัสอีกตั้ง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ยังไงก็สามารถสอบถามเงื่อนไขการรับหนังสือฟรีเล่มนี้นะครับ ไปทาง ไลน์ แอดวรัทภพนะครับ มีแอดนำหน้าได้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันครับ สำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ